ครับคลิปนี้ก็จะมาสาธิตการทำตุ้ม ตอนมะพร้าวนะครับสำหรับ เอาไว้ตอนกิ่ง สำหรับขยายพันธุ์ไม้ทั่วไปนะครับพอดี พรุ่งนี้มีนายจ้างตอนกิ่งมัลเบอรี่หรือกิ่งมอนนะครับ20กิ่ง ก็เลยถือโอกาสทำคลิป ไปด้วยในตัวเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมี ขุยมะพร้าวนะครับที่แช่น้ำ อย่างน้อย2คืนนะครับแล้วก็บีบเอาน้ำออกนะครับเนื่องจากมียางฝาดจะทำให้ กิ่งที่ตอนออกรากช้านะครับหรือว่าไม่ออกรากเลยนะครับ อันที่สองก็คือถุงพลาสติกนะครับแล้วก็ยางรัดนะครับสำหรับมัดถุงนะครับ แล้ว ไอ้ท่อ PVC ขนาด2นิ้วก็ได้นะครับสำหรับเอาไว้ ยัดไอ้ ขุยมะพร้าวนะครับลงถุงนะครับก็จะ ทำให้ สะดวก ง่ายขึ้นนะครับทำได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ อาจลงถุง นะครับพอแน่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อัดให้ พอแน่นนะครับแล้วก็ใช้ ยางรัดนะครับ เท่านี้เองนะครับ รัดให้แน่นนะครับ เท่านี้ นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสำหรับ ตุ้มสำหรับเอาไว้ตอนกิ่งพันไม้นะครับ ถ้าสนใจก็กดติดตามได้นะครับก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ การขยายพันไม้แนะนำพันไม้สำหรับ ไว้ปลูกไม้หน้าปลูก นะครับก็จะมีมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะทำ คลิปส่งทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ